นี่โคโรล่าอันติสนะครับ มาด้วยอาการ เดินไม่เต็มสูบ ก็เดี๋ยวเช็ครั่ว วาล์วนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าวาล์วไหนสูบไหนรั่วนะครับ
แล้วพี่ หน่อยเดียว
คือมันปกติไหม
เหมือนกันมันก็มีมั่งอ่ะเพราะรถใช้แก๊สมันเข้ามาเอาเกาะ นะสูบนี้น่าจะหนักกว่าอีกเนี่ย ว่าไงครับ ใช่ใช่ ให้มันหนาก็หนาวหน่อย
นี่คือเช็คอะไรเช็ครั่ว
เช็ครั่ว จุดสาม หนักกว่าอีก ก็รั่วทุกสูบเลย
เอาแล้ว